สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่ พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาทานข้าวกันนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวขอขยับนิดนึงมันเป็นไรกับกล้องนะคะ แบบขยับแบบ นี้ มันจะได้เห็นนะคะ นี่นี่นี่โอเค ได้แล้วค่ะ วันนี้เรามาทานส้มตำกันนะคะ ส้มตำแซ่บๆ แล้วก็ปลาทูที่เราทำเอง นี่เราก็ทำเองนะคะ ผักเราไม่ได้ปลูกเอง ไปเลยนะคะแซ่บๆกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เป็นอาหารที่แบบชอบมาก วันนี้จะได้ตำมะละกอหลายวันอยู่นะคะ เพราะว่า ไปร้านไทยซื้อมะละกอมาลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ชิมมะละกอก่อนนะคะทุกคน ชิมส้มตำก่อนจ้า อืม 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 ทอดปลาทูจนน้ำมันกระเด็นใส่ ตรงนี้แสบมากเพื่อนๆ แสบมากเลย ไม่รู้พรุ่งนี้จะพองหรือเปล่า พี่ขอบอกนะคะเพื่อนๆ ปลาทูตัวใหญ่มาก เราซื้อปลาทูสดมาทำเองค่ะ นี่เขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย ทานสามวันก็ไม่หมด อืม ส้มตำอร่อยอ่ะ ก็กลับไปเมืองไทยอยากไปทำน้ำสูตรปลาร้าขาย นอกจากจะฉ่ำๆ ปลาทูเนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นมาก ทำเมี่ยงปลาทูอร่อยตัวใหญ่ อืม เรากินตาปลาทู สมัยก่อนลูกชายชอบทำตาปลาทู อืม ลูกชายคนเล็กชอบมาก ทานตาปลาทูแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากเลย เรียนได้เกรดสี่ อืม อร่อยอ่ะ มัน แต่ลูกชายทาน อืม อืม เอาไว้แทะทีหลังดีกว่า แทะไม่ได้ เวลาจะหมดละ อืม อร่อย ก็ทอดใหม่อร่อยมาก อืม แซ่บ ช่วงนี้เส้นไม่ค่อยมีเดี๋ยวไปจะ ไปร้านไทยซื้อเส้นมาใหม่ อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม เนื้อแน่นๆ ฉ่ำๆ อืม อืม ทำไมอร่อยอย่างเงี้ย เลิศมาก ปลาทู ปลาทูหัวขาด เบี่ยงไปแล้วข้างหนึ่งปลาทู ปลาทูถูกแทะตาไปแล้ว อืม อร่อยมาก อร่อยมากเพื่อนๆเลิศอ่ะ อืม ตัวใหญ่มากกระดูกแข็ง เส้นปลาทูบ้านเราทานได้ทั้งกระดูก หัวหักแล้ว อืมมันจริงอ่ะ หัวมันมากเพื่อนๆ อืม หัวปลาทูมันมาก อืม เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อไปจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า อันไหนที่ทำไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย